3มุมมองต่างสร้างเงินล้านได้ต่างด้วยเช่นกันนะคะเถียงไม่ได้เลยจริงๆค่ะถ้าหากวันนี้คุณกำลังหันหัวรถไปคนละที่ หันหัวรถไปคนละที่นะคะปลายทางคนละเรื่องแน่นอนนั่นหมายถึงว่าคนที่กำลังขึ้นมาออนไลน์ตอนนี้โดยเฉพาะ timing นี้นี่คือเวลาทองคำ golden time ที่สุดเลยพิมพ์ค่ะ golden time golden ที่แปลว่าทอง time ที่แปลว่าเวลา golden time อันนี้คือ golden time ที่สุดแล้วที่จะกำหนดปลายทางที่ต่างกันเงินกระเป๋าต่างกันชีวิตต่างกันอิสรภาพต่างกัน หันหัวรถไปคนละที่ อยากมีชีวิตดีๆกรุณาทำออนไลน์ด้วยค่ะโดยเฉพาะใน TikTok Yes ตื่นเต้นเลยสุดยอดมากนะคะนี่นะคะคนคนนี้ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าถ้าหากว่าเราเริ่มต้นต่างทางนี้ที่เป็นทางแบบเดิมที่จะ out ธุรกิจแบบเดิมที่ไม่ขึ้นออนไลน์ out แน่นอนนะคะเพราะว่าหลายธุรกิจมันปิดไปแล้วไม่ว่าจะเป็น โอ้โหโรงแรมยังถูกปิดอะห้างสรรพสินค้าไปเดินดูตอนนี้นะคะโอ้ แต่มันเงียบจ้ะมันได้ยินเสียงจิ้งหรีดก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 รีด ห้างไม่มีคนเดินนะคะไม่ขึ้นออนไลน์พลาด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 แต่ถ้าขึ้นออนไลน์ถูกเลยติ๊กถูกใครอยากติ๊กถูกในชีวิตพิมพ์ติ๊กถูกค่ะไม่ขึ้นออนไลน์แล้วไม่ทำ golden time. This time is in TikTok. If you not do it in TikTok, I think oh my god พลาดมากพลาดแรงมากขอบอกเลย
แม่สอนที่หนูก็ไลฟ์ไม่เป็นหนูพูดไม่รู้เรื่องเลยแม่พูดไปพูดมาหาทางลงไม่เจอเลยแม่บอกให้สอนทำคอนเทนต์ professional ออกมาแม่น่ะแม่ไม่เข้าใจหนูหรือไงหนูก็เป็นคนใหม่นะแม่เข้าใจหนูบ้างสิแม่ก็จะให้หนูออกมาเป็น professional พูดบ้างเหมือนแม่หนูก็ทำไม่ได้ไหมอะแม่
ทำต่อไป ทำต่อไปลูก อย่าได้แคร์ <laughs> เรียนต่อไปฝึกต่อไปทำต่อไปจวดต่อไปเอาให้จวด เพราะเลือกต่างปลายทางโคตรของโคตรของโคตรต่าง